สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า LOL Mobile นั่นเองนะครับตอนนี้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดบรรยากาศ gameplay เพื่อนได้ชมกันคร่าวๆนะแค่บรรยากาศ gameplay นะครับน่าจะเห็นกันมาจากหลายๆช่องแล้วนะครับเพราะว่า LOL Streamer ทำคลิปเยอะมากนะครับทั้งไลฟ์สดทั้งทำคลิปนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเลือกเข้าร่วมทดสอบนะให้กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาลงทะเบียนที่ Play Store ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าที่ Play Store แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า LOL นะครับหรือว่า LOL Mobile ก็ได้นะครับอันนี้ของผมที่ขึ้นดาวน์โหลดหรือว่าขึ้นเข้าเกมนะครับก็คืออของผมอ่ะมันได้รับ ไอ ดี ร่วมทดสอบนะครับเดี๋ยวลองกดยกเลิกการติดตั้งให้ดูนะครับอันนี้ผมกดถอนการติดตั้งนะเนี่ยคือถ้าได้รับเลือกแล้วมันจะสามารถติดตั้งตัวเกมได้นะครับถ้ายังไม่ได้รับเลือกมันจะขึ้นปุ่มนี้เป็นปุ่มลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นแจ้งนะครับถ้าเราได้รับร่วมการทดสอบเนาะโอเคครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศ gameplay คร่าวๆกันดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคครับผมเข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับเดี๋ยวลองเล่นกับ เอ ไอ ให้ชมกันรอบนึงแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับผมโอเคตัวเอ่อกราฟิกใน Emulator ผมได้ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้แบบดูดีมากนักนะครับการซื้อของของเกมนี้นะครับเราต้องซื้อที่ฐานอย่างเดียวเนาะไม่รู้สึกว่าจะไม่เหมือน อาร์ วี ใช่ไหมครับที่เราจะสามารถซื้อตรงไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวลองวิ่งไปข้างบนก่อนอันนี้เล่นใน Emulator นะครับกราฟิกมันน่าจะได้ประมาณนี้แต่ว่ายังหา setting ไม่เจอเลยเฮ้ยผมยังหา setting ไม่เจอเลยนะในการปรับแต่แถวเนี้ยต้องออกจากเมนูตรงนี้ไปก่อนมั้งครับพอดียังติดการฝึกสอนอยู่เลยยิงไปจ้าน้องหนูฟึบอ่าโอเคผมเล่น Moba ไม่ค่อยเป็นนะครับนะต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับผมไม่ใช่แฟนๆ Moba นะครับแล้วก็ไม่ใช่แฟนๆเกมไหนเลย <laughs> หรือเปล่าโอเคไม่ค่อยชอบการแบบกดโจมตีค้างแบบนี้ผมชอบแบบแปะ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 กดรัวๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับนะเออเดี๋ยวจะมีคนหลายๆคนพี่กดครั้งเดียวค้างก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะโอ้ยโดนละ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 โอเค
It's too late for mercy.
กราฟิกมันดูแบบอันนี้มือถือสเปคต่ำก็น่าจะเล่นได้นะคิดว่านะครับ
How tempting.
คิดว่านะครับมือถือสเปคต่ำก็น่าจะสบายๆเนาะโอ้โหแม่งจะตายแล้วอะไรกันวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยววาร์ปกลับจุดก่อนนะครับวาร์ปกลับฐานก่อนไปเติมเลือดแล้วก็ออกของนิดๆหน่อยๆนะครับอืมโอเค
Don't hold back.
นะผมออกของตามที่ระบบแนะนำมานะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่มีความรู้เรื่องการเล่นเกม Moba เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขาแนะนำเส้นไหนมาก็ตามนั้นเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ตามนั้นเลยตามนั้นเลย พอพอเล่นเป็นเนี่ยผมที่ผมไม่เล่นเนี่ยผมไม่ถนัดการออกคงออกของดูนู่นดูนี่อะไรแบบนี้นะ
How
เออก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ โอ้โหมันจะมาตีป้อมผมจะแตกแล้วเนี่ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันวะเนี่ยจะหนีไปไหนละพ่อโนม หนีไปไหนแล้วเฮ้ย มาดิเฮ้ย โอ้โห หนีถอยถอยซะงั้น
Have some real fun.
ยิงธรรมดาไปจ้ะ เขาบุกซ้ายขวาเนาะเราเล่นกลางนี่แหละ เออเล่นกลางนี่แหละ
Don't hold back.
ป้อมแรกต้องเป็นของเรานะครับป้อมแรกต้องเป็นของเรา
Stand in my way.
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เขามากันแล้วนะครับ โอ้โหโดนโดน
How tempting.
หืมจะตายแล้วน้องสาว วาร์ปออกมาก่อน <laughs> วาร์ปออกมาก่อน
Time's over.
โอเคได้เลือดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน มันคือตัวอะไรมันคือมังกรใช่ไหมหรือว่ามันคือจระเข้หรือมันคือตัวอะไร <laughs> มันคือตัวอะไรอ่ะจิ้งจกบินได้เหรอ คือภาพมันมัวๆเนาะใน emulator ผมอ่ะอืม ที่ไม่อัดในมือถือเพราะมันแยกเสียงเสียงพูดกับเสียงเกมยากนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบอัดในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่ โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย
How
ป้อมผมจะแตกแล้วอะป้อมผมอะ เฮ้ยนี่ขนาดบอทนะยู มันบอทจริงเหรอ <laughs> ไอ้นี่กันนี่ขนาดเล่นกับ เอ ไอ นะครับนะยังกะโหลกกะลาขนาดนี้เลยนะครับถ้าไปเล่นกับคนจริงๆมันจะไหวไหมเนี่ย เออ
Only a secret.
เดี๋ยวกลับไปออกของกันดีกว่า เดี๋ยวมันตรงนี้ไม่ได้นะครับ กลับไปออกของกัน วาร์ปดิเออกลับฐานหน่อย คืออาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับเวลาที่เรากลับไปที่ฐานแล้วมาออกคงออกของหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งนะครับอ่าตัวเลนตรงนี้มันจะไม่โดนเฝ้าไง มันอาจจะได้มีคนถอยร่อนไปใช่ไหมครับเราอาจจะได้ตีตื้นขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหมือนพวกเกม อาร์ โอ วี หรือแบบนี้รู้สึกว่ามันจะสามารถออกของตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับมันสามารถเฝ้าเลนได้ เนาะเอออันนี้อาจจะเป็นข้อดีเล็กๆนะครับทำให้เกมยืดขึ้นอีกก็ได้เนาะ โอ้ยโดนทำไมโดนโดนเป็นแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยวะ อย่าห้าวดิผมเนี่ยแหละอย่าห้าว <laughs> แต่เพื่อดูผู้เล่นนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าตายหนึ่งนะครับ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแตกหนึ่งนะครับ เออ ผมแตก โอ้ยมีคนหนึ่งไม่แตกนะครับ จริงๆฝั่งผมอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้เล่นหมดเลยหรือเปล่านะครับนะ อืม จริงๆเมนูการออกคงออกของนะครับ มันมีให้ดูด้วยนะว่า กายภาพเวทมนต์ป้องกันรองเท้าอะไรพวกนี้ อันเนี้ยที่ผมไม่เล่น Moba เพราะว่าอันนี้เลยนะครับ ผมขี้เกียจศึกษาพวกนี้นะครับนะ อืม แล้วก็ไม่ได้แบบเล่นส่วนตัวด้วยนะครับ จริงๆผมเล่นแต่เกมฟุตบอลอย่างเดียวเลยนะ ล้วนๆเลยนะครับ ก่อนจะมาทำช่อง YouTube อีก
Let's have some real fun.
ยิงเล่นนะครับ ผมว่าน่าจะชนะแล้วแหละ เพื่อนไปขนาดนี้แล้ว เออ เราแม่งมาเป็นภาระชัดๆเลย นะ เดี๋ยวผมคงเล่นแค่จบเกมตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน น่าจะแค่นั้นแหละนะครับนะ ผมว่าน่าจะเล่น Moba กันเป็นอยู่แล้วนะครับ แค่เอาบรรยากาศ gameplay คร่าวๆมาให้ชมกันเฉยๆเนาะ โอ้ยหนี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  จะแหกแล้วจ้า จะแหกแล้วจ้า โอ้ยิงอะไรผมวะเนี่ย
Only a
ยิงอะไรผมวะเนี่ย เดี๋ยว รอเพื่อนก่อนไม่อยากแดดไปหา อ่า ยิงเข้าไป โอ้ยตายสามแล้วนะครับ ตายสามแล้ว เหลือไอ้มังกรตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไอ้มังกรตัวนี้ตัวเดียวเรียบร้อยครับ โบกครับโบกโบกโบก เรียบร้อยครับ ผมชนะแบบชัวร์ๆนะ ชนะเพราะเพื่อนชัดๆเลย <laughs> เออ ทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย โอ้โห ตาย ตาย มันตายอะไรตอนนี้นะครับ นี่ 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 จะแตกแล้วครับ ป้อมจะแตกแล้ว เอาเรียกโอเคครับ ผมก็เอาเป็นว่าบรรยากาศ gameplay คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆ ถ้าปรับกราฟิกได้สูงสุดนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกสวยมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมยังเจอถ้าผมเล่นใน Emulator นะครับ ตัวเกมยังมีปัญหาเรื่องแบบเอ่อเล่นจบแมตช์แล้วมันเด้งนะครับนะ แต่ก็เข้าออกใหม่ สามารถเข้าเกมได้ปกติอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ